ลองมาพิจารณาเพื่อที่จะเห็นการเกิดดับจะได้ละทุกอย่างไม่ต้องมานั่งปฏิบัติแบบนี้เอาทีเดียวได้ทั้งหมดเลยเห็นเกิดดับเลยผมจะแบ่งธรรมที่มันละเอียดมากมันลึกมากแต่ว่าคุณผู้ชมจะรู้ตามได้ผมจะพูดภาษาง่ายๆให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพโดยรวมสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องรู้จักคือตัวสังโยชน์กับตัวนิวรณ์ต่อให้เราพิจารณาอะไรก็แล้วแต่ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดคือตัวสังโยชน์กับตัวนิวรณ์สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกตัวที่ผูกไอ้สภาวะผูกเนี่ยมันเป็นสภาวะจิตที่ผูกอยู่กับรูปที่ตาเห็นสภาวะที่จิตผูกอยู่กับเสียงที่หูได้ยินสภาวะที่จิตเนี่ยผูกอยู่กับกลิ่นที่จมูกได้ดมสภาวะจิตที่ผูกอยู่กับรสที่เรากินอาหารลิ้นได้ลิ้มสภาวะผูกอยู่กับโผฏฐัพพะสิ่งที่มาถูกต้องกายที่กายได้สัมผัสทุกๆครั้งที่กระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จิตเนี่ยไปเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไอสภาวะเนี่ยเรียกว่าสังโยชน์เครื่องผูกจิตโดยปกติมันก็ชอบเที่ยวไปในกามตามความใคร่ไปติดอยู่ในอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์สภาวะนี่แหละมันไม่มีสติจิตเนี่ยออกไปสู่อารมณ์ภายนอกนะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือชีวิตเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อตาและรูปมาประจวบกันจิตเนี่ยก็จะออกไปรับเอารูปทางตาเป็นอารมณ์หูกับเสียงประจวบกันจิตนี่ก็ออกไปทางหูไปรับอารมณ์นั้นจมูกได้กลิ่นจิตนี่ก็ออกไปรับกลิ่นทางจมูกมาเป็นอารมณ์เมื่อลิ้นได้ลิ้มรสสภาวะจิตนี่ก็ออกไปรับรสมาเป็นอารมณ์เมื่อสัมผัสทางกายมีอะไรมาถูกต้องกายไอ้สภาวะจิตนี่ก็ออกไปรับเอาโผฏฐัพพะนั้นมาเป็นอารมณ์ซึ่งสภาวะก่อนที่มันจะออกจากกายมันจะเป็นมโนคือน้อมไปก่อนช่วงนี้เป็นมโนแล้วมันไปรู้อารมณ์นั้นเรียกว่าวิญญาณแล้วสภาวะที่เป็นผูกติดอยู่กับอารมณ์นั้นไอ้ตัวนี้แหละเป็นจิตแล้วก็ไอ้สภาวะผูกนะเรียกว่าสังโยชน์สภาวะที่จิตติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตัวนี้เรียกว่าสังโยชน์เป็นเครื่องผูกให้จิตติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้เรื่องที่นำมาผูกอยู่กับจิตอยู่กับใจเนี่ยไอ้สภาวะที่โดนผูกอย่างเนี้ยจิตก็เลยปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้เป็นอะไรเป็นนิวรณ์เป็นความรักความเกลียดชังความหลงเกิดราคะโทสะโมหะเพราะว่ามีสังโยชน์เกิดขึ้นก่อนมีสภาวะที่ผูกไอ้สภาวะที่จิตติดอยู่กับอารมณ์กำหนัดด้วยความพอใจเรียกว่าฉันทราคะเนี่ยสภาวะนั่นแหละเรียกว่าสังโยชน์เมื่อจิตไปติดอยู่กับรูปไอ้สภาวะช่วงที่มันติดอยู่นั่นแหละเหมือนเราเห็นรูปแล้วเราจงใจสามีเขาหล่อสภาวะที่จงใจดูรูปนั่นแหละคือถูกสังโยชน์ฉันทราคะที่มัดจิตให้ติดอยู่กับรูปต้องดูรูปนั้นนั่นแหละเรียกว่าสังโยชน์ผ่านตาผ่านหูได้ยินเสียงเสียงเพราะๆจิตรับฟังเสียงเพราะๆนั้นนั่นแหละคือสังโยชน์ผูกเอาไว้ติดกับอารมณ์ละฉะนั้นเมื่อสภาวะที่ตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้ว อายตนะภายในภายนอกที่มันกระทบกันเนี่ยตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับโผฏฐัพพะมันผ่านพ้นไปแล้วเรื่องเมื่อเช้าแต่ว่าอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นมันมายังติดค้างอยู่ในใจไหมมันยังติดค้างอยู่มันไม่ได้ผ่านพ้นไปด้วยเมื่อเช้าเนี่ยคุณผู้ชมจำเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทางกายจำได้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมันมาค้างอยู่ในใจที่มันมาค้างอยู่เพราะอะไรเพราะมันมีสังโยชน์มันมีตัวผูกไว้กับใจมันผูกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันมาผูกอยู่ในใจสภาวะนี้แหละที่เรียกว่าสังโยชน์เป็นเครื่องผูกเรื่องเมื่อเช้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะผ่านมาแล้วแต่ทำไมยังนึกขึ้นได้ทำไมจิตใจยังผูกติดอยู่กับอารมณ์เหล่านี้อยู่เมื่อเช้าโกรธสามีตื่นมาเมื่อเช้าโกรธพ่อแม่โกรธภรรยาพอไปทำงานเที่ยงยังมีอาการอย่างนี้อยู่นี่แหละคือตัวสังโยชน์ที่ผูกจิตให้ติดอยู่กับอารมณ์นั้นเป็นกิเลสเป็นเครื่องผูกจิตให้ติดอยู่กับอารมณ์สภาวะของเราเป็นแบบนี้เพราะนั้นสภาวะของสังโยชน์เนี่ยพระพุทธองค์จึงเรียกว่าฉันทราคะคือความติดด้วยอำนาจของความพอใจหรือพูดง่ายๆก็คือความรักใคร่ความพอใจที่ไปติดใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตัวนี้แหละเรียกว่าสังโยชน์ผูกจิตให้ติดกับอารมณ์และเมื่อเป็นสังโยชน์จิตเนี่ยโดนผูกติดอยู่กับอารมณ์แบบนี้สภาวะก็เลยจึงเกิดกามฉันทะนิวรณ์ขึ้นมาเกิดสภาวะตัวนิวรณ์ขึ้นมาเกิดกามฉันทะตัวแรกขึ้นมาก็ทำให้เกิดนิวรณ์ตัวอื่นตามมาด้วยคุณผู้ชมไล่ดีๆนะเวลาที่ตาไปเห็นรูปสภาวะนั้นผูกจิตให้ติดกับอารมณ์หรืออารมณ์เนี่ยผูกติดอยู่กับจิตอย่างรูปที่เราเห็นสามีเขาภรรยาเขาติดตาสภาวะนี้เรียกว่าสังโยชน์เมื่อมีสังโยชน์ผูกจิตเนี่ยติดอยู่กับอารมณ์สิ่งที่เกิดตามมาคือกามฉันทะนิวรณ์นิวรณ์ตัวเนี่ยเป็นตัวขวางกั้นไม่ให้จิตเนี่ยหลุดออกจากไอสภาวะอารมณ์นั้นทำให้ไม่ได้สมาธิทำให้จิตไม่ตั้งมั่นไม่สามารถหลุดออกจากอารมณ์นั้นได้ตัวนิวรณ์เนี่ยตัวกั้นเอาไว้พอเกิดกามฉันทะขึ้นมาไอ้นิวรณ์ตัวอื่นมันก็จะตามมาเช่นพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาสืบเนื่องมาจากไอ้ตัวจิตเนี่ยไปผูกติดกับอารมณ์สืบเนื่องจากสังโยชน์สังโยชน์เครื่องผูกนี้ผูกจิตให้ติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยพอมีสังโยชน์มีเครื่องผูกปุ๊บนิวรณ์ก็เกิดพอจิตผูกติดกับอารมณ์ปุ๊บเป็นสังโยชน์แล้วก็บังเกิดนิวรณ์ขึ้นมาทันทีเลยเราเห็นสิ่งของชอบปุ๊บเกิดความชอบเกิดความรักเลยเห็นไหมตาไปเห็นรูปปุ๊บเกิดจิตผูกติดกับอารมณ์นั้นพอผูกปุ๊บเกิดสังโยชน์ช่วงนั้นเสร็จปุ๊บเกิดความรักเกิดความชอบไปเห็นรองเท้าไปเห็นเสื้อผ้าปุ๊บเกิดความชอบความรักไอ้ตัวความชอบความรักที่ปรากฏอยู่นี่เป็นนิวรณ์แล้วนะเป็นกามฉันทะนิวรณ์แล้วนะไวมากนะแต่ถ้าในการใช้ชีวิตของเราตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสพอไปเห็นก็สักแต่ว่าเห็นคือจิตใจเนี่ยไม่ผูกติดอยู่กับอารมณ์ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่นได้ลิ้มก็สักแต่ว่าได้ลิ้มได้สัมผัสทางกายก็สักแต่ว่าได้สัมผัสจิตก็จะไม่ผูกติดกับอารมณ์ไม่มีสังโยชน์เครื่องผูกอารมณ์ไม่มีนิวรณ์ก็ไม่มีนิวรณ์ไม่เกิดความรักความชอบความเกลียดชังก็ไม่เกิดขึ้นกามฉันทะก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าจิตมันไม่มีตัวสังโยชน์ผูกไว้ไม่ผูกติดกับอารมณ์แต่สภาวะของเรา มันไม่เป็นอย่างนั้นฉะนั้นที่พวกเราเองพยายามที่จะปฏิบัติแล้วเราเองปฏิบัติภายใต้ตัวตนพยายามที่จะเอาตัวเราไปปฏิบัติแต่เราไม่ได้เห็นสภาวะนี้ฉะนั้นคุณผู้ชมพิจารณาให้ดีความสำคัญเนี่ยอยู่ที่จิตที่ไปผูกติดกับอารมณ์ไปผูกติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้สภาวะที่ผูกติดนั่นแหละคือสังโยชน์มันไม่ยอมปล่อยจึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดนิวรณ์ตามขึ้นมาเกิดกามเกิดพยาบาทเกิดถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉาแล้วก็มาเกิดเป็นอกุศลมูลอีกเป็นราคะโทสะโมหะไปละเมิดศีลไปกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่เป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุจริตนะมันเกิดตั้งแต่การกระทบมันเกิดเร็วมากเพราะเหตุเนี้ยในสภาวะเวลาปฏิบัติพระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนให้เราเนี่ยทำสติคือกำหนดสติในขณะที่ตากับรูปประจวบกันให้มีสติในขณะที่หูกับเสียงประจวบกันให้มีสติในสภาวะที่จมูกกับกลิ่นประจวบกันให้มีสติระหว่างลิ้นกับรสประจวบกันให้มีสติกายกับโผฏฐัพพะประจวบกันให้มีสติจนถึงสภาวะที่ใจหรือมโนกับธรรมะคือเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาแล้วมันประจวบกันก็ให้มีสติคืออยู่ด้วยสติที่เป็นตัวกำหนดรู้เพราะสภาวะที่ระลึกถึงเรื่องเมื่อเช้าอ่ะมันไม่ใช่ตัวเราระลึกแต่เป็นสภาวะธรรมที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นแต่ไปยึดว่าเป็นเราเราไปยึดสภาวะที่เป็นมโนหรือใจที่มันไปประจวบกับอารมณ์นั้นเราไปยึดหมดเลยใจเราธรรมะเรื่องราวต่างๆเราเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นของเราหมดแต่จริงๆมันเป็นสภาวะธรรมที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามีสติกำหนดก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีสติก็คิดว่าเราไปนึกคิดจริงๆไม่มีใครนึกคิดเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติมันประจวบกันเท่านั้นเป็นสังขารการปรุงแต่งเท่านั้นเราไม่รู้เราไม่เห็นตรงนี้เราก็คิดว่าเรานั่งคิดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แต่จริงๆแล้วมันเป็นสภาวะธรรมเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติในขั้นตอนนี้พระพุทธองค์จึงยังไม่ได้สอนให้เราเนี่ยละตรัสสอนให้เราเนี่ยมีสติกำหนดดูก่อนอย่าเพิ่งไปละเพราะยังไม่รู้จักมันเลยจะไปละได้ยังไงในขั้นตอนเนี่ยที่มันไปประจวบกันผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมีสติกำหนดดูมันก่อนอย่าเพิ่งไปละกำหนดดูให้รู้จักมีสติให้กำหนดรู้จักตามีสติให้รู้จักรูปที่ตาเห็นพอมีสติรู้จักตารู้จักรูปที่ตาเห็นแล้วก็มีสติรู้จักสังโยชน์ที่ตากับรูปประจวบกันแล้วมันเกิดการผูกติดกำหนดรู้จักสังโยชน์ให้รู้จักอาการที่ใจเนี่ยหรือจิตเนี่ยไปผูกไว้กับรูปที่ตาเห็นหรือแม้แต่จิตที่ไปผูกไว้กับเสียงที่ได้ยินทางหูไปผูกไว้กับกลิ่นที่ได้ผ่านจมูกไปผูกไว้กับรสที่ผ่านลิ้นไปผูกไว้กับโผฏฐัพพะที่ผ่านกายเนี่ยให้กำหนดรู้อย่างนี้ก่อนว่ามันมีสังโยชน์ทุกๆการที่ตาไปเห็นรูปก็จะมีการผูกหูได้ยินเสียงก็จะมีการผูกจมูกได้กลิ่นก็จะมีการผูก ทุกๆลิ้มรสได้รสชาติเนี่ยก็มีการผูกทุกๆสัมผัสทางกายก็จะมีสังโยชน์มีการผูกขึ้นสิ่งที่พระพุทธองค์ให้เรากำหนดรู้ยังไม่ต้องละเพราะว่าอะไรโดยธรรมชาติจิตเนี่ยมันจะหลงติดมันจะหลงผูกอยู่กับอารมณ์โดยปกติสภาพพวกเราถึงได้เกิดมาสภาวะของจิตเนี่ยหลงอยู่กับกามติดอยู่ในกามเพราะนั้นมันก็อยากจะผูกมันจึงต้องไปเพลินอยู่กับอารมณ์นั้นสภาวะนี่แหละเป็นสังโยชน์มันไปผูกอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ให้กำหนดรู้ว่าเนี่ยคือสังโยชน์พระพุทธองค์ยังไม่ได้ตรัสสอนให้เราละให้กำหนดรู้ไว้ก่อนให้รู้จักตาให้รู้จักรูปให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยตาและรูปเกิดขึ้นให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยหูและเสียงเกิดขึ้นให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยจมูกและกลิ่นเกิดขึ้นให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยลิ้นและก็รสบังเกิดขึ้นให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยกายและโผฏฐัพพะบังเกิดขึ้นคือเพียงแต่ให้ทำสติกำหนดตามดูตามรู้ตามเห็นอาการของจิตที่มันเป็นไปโดยตามธรรมชาติปกติของมันมันไม่ใช่จิตเราสภาวะของจิตมันชอบท่องเที่ยวแบบนี้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจก็กำหนดรู้เมื่อมันไปติดอยู่มันไปตั้งอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์สภาวะที่มันไปตั้งอยู่ที่มันไปรู้นั่นแหละคือเครื่องผูกนั่นแหละคือสังโยชน์กำหนดให้รู้ก่อนแบบนี้ทำความรู้ก่อนเพราะถ้าไม่กำหนดตั้งสติที่จะเข้ามาดูเข้ามารู้เข้ามาเห็นสภาวะแบบนี้ไม่มีทางที่จะรู้ว่ามันทำอะไรกันสภาวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นขณะที่จิตเนี่ยไปตั้งอยู่กับรูปรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ต้องกำหนดดูก่อนเพราะว่าถ้าไม่กำหนดดูภาวะจิตใจของตัวเราเองเนี่ยจิตใจเนี่ยมันไปเกาะติดอยู่กับอารมณ์ไปเกาะติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์และเมื่ออารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันมาตั้งอยู่ที่จิตจิตเนี่ยมันก็จะปรุงขึ้นแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ปล่อยมันปรุงเราก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดสภาวะอะไรซึ่งถ้าหากว่าอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยไม่ตั้งขึ้นในจิตจิตเนี่ยไม่ไปตั้งหรือไม่ไปเพลินอยู่กับอารมณ์นั้นจิตก็ไม่สามารถที่จะปรุงต่อไปได้มันไม่มีอะไรปรุงสภาวะจิตมันไม่มีอารมณ์ที่จะให้มันปรุงได้แต่ถ้าเมื่อใดให้จิตไปตั้งอยู่กับอารมณ์นั้นมันสามารถที่จะปรุงต่อได้ให้เป็นสุขให้เป็นความรักเป็นความเกลียดได้แต่เมื่อไม่มีอารมณ์พวกนี้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยสภาวะของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยไม่มาตั้งขึ้นในจิตจิตไม่มีอะไรที่จะปรุงเพราะมันไม่มีสังโยชน์ไม่มีอารมณ์ที่จะให้มันปรุงเพราะสภาวะที่จิตใจของเราเนี่ยที่มันปรุงเกิดความรักเกิดความเกลียดเกิดความหลงเนี่ยมันมีอารมณ์ตั้งขึ้นอยู่ในจิตจิตเนี่ยไปตั้งอยู่ในอารมณ์อารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยมาตั้งขึ้นในจิตได้มันจะต้องมีการผูกระหว่างจิตกับอารมณ์ไอ้ช่วงผูกตรงนี้แหละเรียกว่าสังโยชน์แต่เมื่อไม่มีสังโยชน์อารมณ์ก็เข้าสู่จิตไม่ได้จิตก็ไม่ไปสู่อารมณ์ได้เพราะมันไม่มีเครื่องผูกไว้ไม่มีสังโยชน์ให้เข้าใจไอ้สภาวะนี้ก่อนกำหนดให้เห็นการทำงานของระบบไอ้ความเป็นตัวเราที่มายึดก่อนไม่อย่างนั้นเราปฏิบัติภายใต้ตัวตนอยู่ตลอดช่วงที่ชอบรูปนั้นอยากจะมองรูปนั้นนั่นแหละคือตัวสังโยชน์ผูกไว้แล้วพอไปรู้ปุ๊บเกิดการผูกติดอยู่กับอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสภาวะจิตก็ตั้งขึ้นอารมณ์นั้นก็มาผูกไว้ในจิตจิตนี้ก็ปรุงต่อไปเพลินอยู่ในอารมณ์นั้นก็เกิดสภาวะนิวรณ์ขึ้นมา เกิดความชอบเกิดความรักเกิดความเกลียดชังเกิดความพยาบาทเป็นนิวรณ์ต่างๆขึ้นมานี่คือสภาพของเราในแต่ละวันกำหนดให้เห็นตรงนี้ก่อนกำหนดให้รู้ถ้าปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมลึกๆต้องเห็นสภาวะที่มันทำงานก่อนเราทำความเข้าใจระบบมันก่อนถ้าไม่เข้าใจระบบเราปฏิบัติภายใต้ความเป็นตัวตนมันต้องปฏิบัติอย่างงี้ถ้าเห็นอย่างเงี้ยละได้หมดทุกอย่างเนี่ยคือทางลัดจบเลยสักแต่ว่าละทุกอย่างไอ้ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดมีญาณปัญญารู้เงี้ยทิ้งทั้งหมดเลยใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติถ้าเราไม่เข้าใจระบบมันก็ต้องเกิดเนี่ยตาไปเห็นรูปใช่ไหมไปนั่งปฏิบัตินั่งสมาธิจิตก็ไปตั้งเกิดสังโยชน์ผูกอยู่ในลมหายใจอีกคือถ้าจิตมันปล่อยไม่ผูกอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไอการปรุงก็จะไม่เกิดขึ้นนิวรณ์ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีสังโยชน์ความรักความเกลียดชังหรือแม้แต่ความชอบความไม่ชอบเนี่ยความพยาบาทไม่เกิดขึ้นไม่มีนิวรณ์เกิดขึ้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้รู้ทันภาวะของจิตที่มันเป็นไปอยู่โดยตลอดที่มันเกิดสภาวะนี้ตลอดการรู้ทันภาวะของจิตเนี่ยไอสภาวะที่รู้ทันเนี่ยคือตัวสติกำหนดและเมื่อสติเนี่ยตั้งกำหนดที่จะรู้ทันแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้ทำความรู้จักต่อไปว่าไอสังโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะตาไปเห็นรูปอายตนะภายในภายนอกเนี่ยมันไปกระทบกันเพราะไม่มีสติปัญญาที่จะรู้เห็นตามความจริงว่าตามันเกิดดับได้ไอสภาวะรูปมันเกิดดับได้เราไม่มีความรู้ว่าหูก็เกิดดับได้ไม่รู้ว่าเสียงมันก็เกิดดับได้ไม่รู้ว่ากลิ่นก็เกิดดับได้จมูกเกิดดับได้ไม่รู้ว่ารสเกิดดับได้ไม่รู้ว่าลิ้นเกิดดับได้ไม่รู้โผฏฐัพพะเกิดดับได้ไม่รู้ว่ากายเป็นสิ่งไม่เที่ยงเกิดดับได้พอไม่รู้พอมันประจวบกันปุ๊บสังโยชน์ก็เกิดถ้าเรากำหนดรู้อย่างเงี้ยว่าถ้าตามธรรมชาติมันเกิดดับได้ไอ้สังโยชน์มันก็จะไม่เกิดคือมีสติรู้ทันสังโยชน์ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นจิตก็จะไม่ผูกอยู่กับอารมณ์อารมณ์ไม่ผูกจิตจิตไม่ผูกอารมณ์สังโยชน์ก็ไม่มีนี่แหละต้องมีความแยบคายในขณะที่ธาตุตามธรรมชาตินี่มันกระทบกันอย่าให้มันเกิดผัสสะอย่าให้มันเกิดการกระทบตาไปเห็นรูปปุ๊บมันผูกแล้วเป็นสังโยชน์แล้วแป๊บหนึ่งที่เราเห็นปุ๊บเกิดความรักความชอบแล้วเนี่ยมันเกิดกระบวนการนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นต้องมีสติกำหนดรู้ทันสภาวะของจิตต้องรู้ทันไม่งั้นเกิดการผูกปุ๊บเกิดสังโยชน์ขึ้นสภาวะที่แยบคายที่เห็นสัจจะความจริงตรงนี้นะเนี่ยแหละคือเรียกว่าเห็นการเกิดดับเห็นสภาวะตามความเป็นจริงต้องเห็นทันแบบนี้สังโยชน์มันถึงจะไม่เกิดขึ้นถึงจะละไปไม่มีการผูกจิตติดกับอารมณ์เพราะฉะนั้นเมื่อสังโยชน์มันละไปได้มันดับไปได้มันไม่มีทางเกิดขึ้นอีกเพราะสติเนี่ยกำหนดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่มีทางที่ตาไปเห็นปุ๊บเพลินอยู่ไม่มีมันละไปแล้วเพราะเห็นตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติในสติปัฏฐานตลอดเลยโดยมีสติกำหนดรู้ทันกระบวนการของจิตก็จะทำให้รู้ในอาการปรุงของจิตรู้ทันว่าเมื่อไม่มีสังโยชน์ไม่มีจิตผูกติดอารมณ์ไอ้สังโยชน์ก็ละไปไม่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ถ้าปล่อยให้สภาวะนี้เกิดขึ้น คือจิตผูกติดอารมณ์มันจะต้องมีนิวรณ์เกิดขึ้นแน่นอนคือต้องรู้ทันกระบวนการของจิตว่ามันทำงานยังไงปฏิบัติเราไม่รู้ทันพอตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสไปแล้วจิตมาปรุงเป็นความรักเป็นความเกลียดชังเหมือนเราปฏิบัติเราก็ชอบมันเกิดกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วเกิดสังโยชน์เครื่องผูกอยู่ตลอดเวลามีตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติเราเลยต้องมาปฏิบัติดับนิวรณ์ไงเพราะไม่มีสติเห็นสัจจะความจริงนี้ตั้งแต่แรกถ้าเราเห็นสัจจะต้องปฏิบัติแม้ไม่ต้องปฏิบัติเราก็ใช้ชีวิตอยู่โดยปกติไอ้ตัวสังโยชน์การผูกจิตติดอารมณ์ไม่มีนิวรณ์ก็ไม่เกิดราคะโทสะโมหะอกุศลมูลก็ไม่เกิดอยู่แล้วไอ้ตัวหยาบตัวละเอียดมันดับไปตั้งแต่ตาไปเห็นรูปแล้วสังโยชน์ไม่ผูกให้เกิดนิวรณ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นนึกถึงสภาวะของพระอรหันต์อยู่ด้วยสัสสตวิหารธรรมคือมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตากับรูปเนี่ยมันมาประจวบกันมันจะไม่มีเครื่องผูกไม่มีการผูกเป็นสังโยชน์จิตเนี่ยไม่ไปเพลินอยู่กับอารมณ์นั้นนี่คือสภาวะของพระอรหันต์แต่สภาวะของเราเห็นรูปปุ๊บมันเกิดการผูกเกิดสังโยชน์เกิดนิวรณ์เกิดราคะโทสะโมหะโอตามมาเป็นพรวนเลยใช่ไหมมันไวมากเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติกำหนดดูแบบนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเพราะว่าเมื่อทุกครั้งมีการกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดเวทนาไปพร้อมกันด้วยไอ้เวทนานี้จะเกิดตัณหาตามมาเกิดอุปทานตามมาด้วยเป็นระบบของปฏิจจสมุปบาทความเป็นตัวตนเราอะฉะนั้นเวลาที่เราเองปฏิบัติในสติปัฏฐานคือมีสติกำหนดก็จะรู้จักเวทนาไปในตัวด้วยแล้วก็ทำความรู้จักการดับของเวทนาด้วยถ้าไม่เห็นเราก็จะปฏิบัติภายใต้อัตตาตัวตนจริงๆสภาวะรู้เนี่ยมันคือสติกับปัญญามันเป็นอริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8ต้องเป็นหนึ่งเดียวถึงจะเห็นสภาวะนี้ได้เพราะว่าถ้าเห็นการเกิดดับของเวทนาไม่ทำให้สังโยชน์เกิดขึ้นเช่นกันเป็นเครื่องป้องกันสังโยชน์ไม่เกิดการกระทบก็ไม่เกิดเวทนาสังโยชน์ก็ไม่มีจิตก็ไม่ผูกติดกับอารมณ์สภาวะจิตที่เห็นความดับจิตใจเนี่ยมันจะไม่ผูกกับสิ่งที่มันดับมันไม่ไปตั้งอยู่กับสิ่งที่ดับมันจะไปผูกอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาตรงเนี้ยคือสติปัญญาเนี่ยมันก็ตั้งอยู่บนจิตสภาวะจิตมันเป็นธาตุรู้ถ้ามันไม่รู้ตามความเป็นจริงมันไม่รู้ว่ารูปนั่นเป็นสิ่งที่ดับได้พอไปเห็นรูปเกิดใช่ไหมมันก็จะไปยึดเลยก็เป็นสังโยชน์ผูกแต่ถ้าในขณะนั้นมีสติมีปัญญาที่รู้เห็นว่าไอ้รูปที่ไปเห็นนั้นมันเป็นสิ่งที่ดับจิตเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจมันไม่ไปผูกสิ่งที่ดับไม่เกิดการผูกไม่เกิดสังโยชน์ไม่เกิดนิวรณ์ขึ้นมาเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยสภาวะเนี่ยมันจะเป็นสภาวะที่เห็นการเกิดดับจริงๆเนี่ยแหละคือสภาวะที่เราพูดถึงการเกิดดับที่ลึกจะต้องเห็นสภาวะเนี่ยที่มันคู่กันไปในทันทีเลยในปัจจุบันขณะเลยเพราะว่าถ้าไม่เห็นแบบนี้จิตมันก็ผูกติดกับอารมณ์เป็นสังโยชน์เป็นนิวรณ์เป็นราคะโทสะโมหะขึ้นมาอีกแต่ถ้ารู้ทันแบบนี้เห็นสภาวะการเกิดดับแบบนี้คู่กันไปแบบนี้ช่วงที่มันกระทบกันเห็นเกิดดับก็จะทำให้จิตเนี่ยไม่ผูกติดกับอารมณ์ไม่ผูกติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นที่ตั้งของเวทนารู้ว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดดับได้เวทนาก็ไม่เกิดเวทนาดับไปไอ้สภาวะความผูกสังโยชน์ที่จะผูกจิตให้ติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะความสุขความทุกข์เนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นก็จะดับไปก็จะไม่มีการผูกไม่มีสังโยชน์ไม่มีนิวรณ์เกิดเพราะการที่ จิตที่ไปผูกติดกับอารมณ์ที่เป็นสังโยชน์เนี่ยโดยสภาวะเนี่ยมันจะต้องเกิดเวทนาขึ้นก่อนซึ่งมันเร็วมากตาไปเห็นรูปในสภาวะนั้นมันเกิดผัสสะเกิดเวทนาพอเกิดเวทนาสุขเกิดเวทนาเป็นทุกข์หรือเกิดกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขพอมีความสุขไอ้นั่นแหละคือสังโยชน์มีจิตไปผูกติดกับอารมณ์อยู่ในนั้นถ้าเป็นสุขเนี่ยไอ้กามฉันทะฉันทราคะหรือราคะมันก็เกิดขึ้นทันทีเลยนิวรณ์ก็เกิดขึ้นทันทีแต่ถ้าเป็นทุกขเวทนาไปผัสสะเกิดแล้วเกิดเวทนาที่เป็นทุกขเวทนาเกิดสังโยชน์เกิดการผูกก็จะเป็นสังโยชน์ที่เป็นฝ่ายปฏิฆะคือการกระทบกระทั่งพอกระทบกระทั่งก็เกิดโกธะเกิดความโกรธเกิดโทสะความประทุษร้ายแล้วก็เกิดพยาบาทตามมาแต่ถ้าในขณะนั้นตากับรูปกระทบกันเกิดเวทนาที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขไอตัวสังโยชน์ที่เป็นฝ่ายโมหะเป็นความหลงก็จะเกิดขึ้นซึ่งมันไวมากเห็นไหมนิวรณ์กับสังโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาพร้อมกันเลยฉะนั้นทุกๆการที่ตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสหรือแม้แต่ใจเนี่ยไปนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านก็ไปนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นแหละก็เป็นสภาวะที่จิตไปผูกติดอยู่กับอารมณ์เกิดสังโยชน์ขึ้นแล้วก็เกิดนิวรณ์ตามมาจิตกับกิเลสมันก็เลยประกอบกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาชีวิตเราฉะนั้นในการปฏิบัติสติปัฏฐานก็ต้องอาศัยเวทนาเข้ามาประกอบในการที่จะพิจารณาเพื่อเห็นตัวสังโยชน์และตัวนิวรณ์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยลักษณะตาใช่ไหมรูปแล้วมีวิญญาณทางตา3อย่างเนี่ยประจวบกันเมื่อประจวบกันแล้วมันก็จะเกิดผัสสะเกิดการกระทบเกิดเวทนาช่วงนี้ก็เกิดสังโยชน์ด้วยแล้วเกิดนิวรณ์ขึ้นมาด้วยจิตก็เพลินอยู่ในอารมณ์นี้แหละแต่ถ้ามีสติกำหนดช่วงที่ธรรมชาติเนี่ยคือตาวิญญาณทางตาและรูปมันประจวบกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดดับได้เห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้วมีปัญญาเห็นตรงนี้ไอ้สภาวะของผัสสะการเกิดเวทนาเกิดสังโยชน์จิตไปเพลินไม่มีทางเกิดขึ้นมันดับทั้งหมดเนี่ยเราต้องเห็นการเกิดดับต้องเห็นตั้งแต่ตรงนี้ปฏิบัติสติปัฏฐานทำไมต้องเอาสติมาตั้งไว้ที่กายเพราะว่ากายเนี่ยมันจะปรุงเวทนามันจะทำให้เกิดเวทนาขึ้นเวลาที่จิตมาตั้งอยู่กับกายข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นการเกิดดับของกายก่อนเมื่อเห็นการเกิดเห็นการดับของกายมันจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เวทนาเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามาตั้งอยู่กับกายอย่างเช่นเราปฏิบัติตั้งอยู่กับลมหายใจแล้วก็ไม่เห็นว่าลมหายใจเนี่ยเกิดดับหรือว่าไม่เห็นกายเนี่ยมันเกิดดับกายเนี่ยมันก็จะปรุงเวทนาให้เกิดเวทนาเกิดความสุขความทุกข์จากการปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติในข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วเห็นกายว่าเกิดดับไอเวทนาก็ไม่เกิดเวทนาไม่เกิดขึ้นสังโยชน์ก็ไม่เกิดนิวรณ์ก็ไม่เกิดแต่ถ้าปฏิบัติตั้งอยู่กับกายพยายามอยู่กับกายแต่ก็ไม่รู้ไม่เห็นการเกิดดับของกายก็จะทำให้เกิดเวทนาก็เป็นสังโยชน์แล้วก็เป็นนิวรณ์ขึ้นมากิเลสก็ตามมาเป็นพรวนนี่คือชีวิตเราโดยหลักที่พระพุทธองค์ท่านตรัสให้เข้ามาเห็นธาตุตามธรรมชาติเห็นกายเนี่ยว่ามันเกิดดับพอรู้ว่ากายเกิดดับทุกๆสภาวะที่มันประจวบกันจิตเนี่ยมันไม่ไป สนใจอารมณ์แล้วมันไม่เอาแล้วเพราะรู้ว่ามันเกิดดับไอ้ตัวสังโยชน์ตัวเวทนาพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกิเลสจะไม่เกิดขึ้นแต่ที่เราปฏิบัติแล้วกิเลสยังเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเรายังไม่เห็นการเกิดดับเรายังไม่รู้ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติในสติปัฏฐานข้อกายจะต้องพิจารณาให้เห็นการเกิดดับของกายก่อนถ้าไม่เห็นการเกิดดับของกายมันจะไหลไปสู่เวทนาเกิดสังโยชน์เกิดกิเลสนิวรณ์ขึ้นมาเหมือนเราแค่สำรวมเราข่มมันไว้แต่เราไม่เห็นการเกิดดับของกายพระพุทธองค์ท่านเรียงจากหยาบไปหาละเอียดไอ้ตัวกายเนี่ยตัวหยาบที่สามารถเห็นได้ส่วนเวทนาเนี่ยเป็นตัวนามที่หยาบเหมือนกันเพราะมันเชื่อมโยงเวทนาเนี่ยสุขก็ยังมีสุขทางกายทุกทางกายใช่ไหมมันควบระหว่างไอ้ตัวหยาบที่เป็นส่วนกายกับส่วนนามที่เป็นตัวหยาบพระพุทธองค์ท่านเรียงรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยเพื่อเรียงจากหยาบไปหาละเอียดเพื่อให้เวลาเราปฏิบัติได้ง่ายทำให้เราเข้าใจว่าพอเห็นกายเกิดดับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะดับไปด้วยเลยแต่ว่าไม่เห็นกายเกิดดับการที่จะไปเห็นเวทนายากเพราะว่ามันเริ่มละเอียดขึ้นถ้าพิจารณาเห็นการเกิดดับของกายได้ก็จะสืบเนื่องไปเห็นเวทนาด้วยก็จะเห็นการเกิดดับของเวทนาด้วยว่าเวทนามันก็เกิดดับได้เพราะอะไรเพราะเวทนามันตั้งอยู่กับสิ่งที่มันเกิดดับได้มันจะต้องเกิดดับไปตามสิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะมีปัญญาเข้าใจสิ่งนี้เพราะตัวกายเนี่ยมันปรุงทำให้เกิดเวทนาตัวเวทนาเองก็ปรุงจิตขึ้นมาอีกทีปรุงจิตให้เกิดธรรมะต่างๆธรรมะที่มาอยู่ในจิตที่บังเกิดขึ้นในจิตเกิดจากกายเนี่ยมันปรุงเวทนาเวทนาปรุงจิตพอเวทนาปรุงก็ทำให้เกิดธรรมะมาตั้งอยู่ในจิตไอสภาวะธรรมะราคะโทสะโมหะที่บังเกิดขึ้นในจิตก็เป็นผลจากเวทนาที่ปรุงจิตไอเวทนาสุขทุกข์เนี่ยมันปรุงให้เกิดราคะโทสะโมหะปรุงให้ไอราคะโทสะโมหะเนี่ยมาตั้งอยู่ในจิตเกิดธรรมะในจิตขึ้นอันนี้อย่างหนึ่งเวลาเราปฏิบัติเนี่ยก็มีผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกประการหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงจิตของเราตอนนี้มันก็จะมีธรรมสองอย่างคือธรรมะที่เวทนาเนี่ยปรุงขึ้นมาคือสุขทุกข์เฉยๆปรุงให้เกิดราคะโทสะโมหะเข้ามาเป็นกิเลสตั้งอยู่ในจิตจิตก็มีราคะโทสะโมหะและในขณะที่เราพยายามปฏิบัติสติปัญญาไอสติปัญญาก็มาตั้งอยู่ที่จิตในจิตของเราก็เลยมีราคะโทสะโมหะและมีช่วงที่ปราศจากราคะโทสะโมหะเพราะนั้นถ้าเราไม่เห็นสภาวะเนี้ยเราก็ปฏิบัติภายใต้ความเป็นตัวตนต้องให้เห็นสภาวะโดยรวมแบบเนี้ยเราก็จะเริ่มมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นผมสรุปโดยรวมให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่าความสำคัญจึงอยู่ที่ความมีสติกำหนดคือมีสติกำหนดให้รู้จักอายตนะภายในภายนอกตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับโผฏฐัพพะกำหนดให้รู้ว่ามันมาประจวบกันปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดเวทนาเกิดสังโยชน์เกิดขึ้นแล้วเมื่อกำหนดรู้ก็แยกพวกนี้ออกจากกันซะวิธีการแยกก็รู้ว่าตาก็ไม่เที่ยงรูปก็ไม่เที่ยงหูก็ไม่เที่ยงเสียงก็ไม่เที่ยงจมูกกลิ่นก็ไม่เที่ยง ลิ้นกับรสก็ไม่เที่ยงกายกับโผฏฐัพพะก็ไม่เที่ยงหรือแม้แต่ใจกับธรรมอารมณ์ก็ไม่เที่ยงเนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไม่เกิดสังโยชน์ไม่เกิดนิวรณ์เพราะนั้นในแต่ละวันน่ะสิ่งที่จะต้องกำหนดก็คือมีสติให้รู้จักอายตนะภายในภายนอกนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ว่ามันเป็นส่วนที่เกิดดับได้เพราะว่าถ้าไม่เห็นอย่างเงี้ยอายตนะภายในภายนอกประจวบกันมันก็จะทำให้เกิดผัสสะเกิดเวทนาแล้วก็เกิดสังโยชน์เกิดนิวรณ์เกิดกิเลสขึ้นมาแต่ถ้ามีสติกำหนดรู้ก็จะเห็นสภาวะพวกนี้รู้ว่ามันจะต้องเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดสังโยชน์เกิดนิวรณ์จิตก็ปรุงวันๆก็อยู่กับกิเลสเหล่านี้เพราะนั้นจุดที่พูดถึงในเรื่องของการเกิดดับจะต้องมีสติกำหนดดูให้รู้จักการเกิดให้รู้จักการดับของกายคือกำหนดดูให้รู้จักการเกิดดับของตาหูจมูกลิ้นกายใจให้รู้จักการเกิดดับของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถ้ามีสติกำหนดเห็นการเกิดดับของอายตนะภายในภายนอกมันจะไม่ประชุมกันให้เกิดเวทนาก่อให้เกิดสังโยชน์ก่อให้เกิดนิวรณ์ก่อให้เกิดกิเลสจะไม่มีเวทนาปรุงจิตให้เกิดสุขทุกข์เฉยๆเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นสังโยชน์ก็ไม่ผูกจิตก็ไม่เพลินอยู่กับอารมณ์เนี่ยคือลักษณะที่จะปฏิบัติธรรมขั้นลึกจะต้องให้เห็นสภาวะนี้ตลอดคุณผู้ชมต้องเห็นเกิดดับตั้งแต่อายตนะภายในภายนอกเพื่อไม่ให้มันประชุมกันสภาวะที่เห็นคือสติปัญญานั่นแหละถ้าเห็นการเกิดดับสภาวะของจิตใจเนี่ยมันจะไม่ผูกพันมันจะไม่ประกอบอยู่กับสิ่งที่มันดับถ้าเมื่อใดที่เห็นดับปุ๊บจิตนี้จะไม่มีการผูกจิตใจเนี่ยจะปล่อยจะวางจะไม่มีการผูกอยู่กับอารมณ์นั้นเพราะมันรู้ตามความเป็นจริงว่าอารมณ์นั้นน่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นเป็นสิ่งที่ดับได้เมื่อเป็นสิ่งที่ดับจิตจะไม่อยู่ไม่ติดอยู่กับสิ่งที่ดับนี่แหละคือการเห็นการเกิดดับมันจึงจะไม่เกิดสังโยชน์ไม่เกิดนิวรณ์ไม่เกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมาตั้งอยู่ในจิตฉะนั้นเมื่อสังโยชน์ไม่มีจิตไม่ผูกติดกับอารมณ์ไม่ผูกติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อารมณ์ก็จะไม่มีอยู่ในจิตรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็จะไม่มีอยู่ในจิตเมื่อจิตไม่มีอะไรปรุงจิตเป็นประภัสสรผ่องใสไม่มีอารมณ์พวกนี้มาตั้งอยู่ในจิตจิตก็ไม่มีอะไรปรุงเมื่อไม่มีอะไรปรุงจิตก็ไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงไม่มีความรักความเกลียดชังไม่เป็นนิวรณ์ไม่มีกิเลสขึ้นมาวิธีการปฏิบัติที่จะให้เห็นแบบนี้เห็นได้อย่างไรก็ต้องอาศัยสัมโพชฌงค์องค์แห่งความตรัสรู้องค์แห่งความรู้ข้อแรกก็คือจะต้องอาศัยสติสัมโพชฌงค์จะต้องมีสติกำหนดอยู่ตลอด 2จะต้องอาศัยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์คือการเลือกเฟ้นธรรมให้รู้จักธรรมะที่เป็นไปในกระบวนการของจิตที่เล่ามาทั้งหมดเลยตัวธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นสภาวะที่เข้าใจหรือแยบคายหรือเป็นโยนิโสมนสิการที่เข้าใจกระบวนการทำงานของจิตตั้งแต่ตาไปกระทบกับรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดมันก็จะเข้าใจและจะต้องมีวิริยะสัมโพชฌงค์คือความเพียรโดยเพียรที่จะละส่วนที่เป็นกิเลสธรรมวิจยะทำงานรู้ว่าเป็นส่วนกุศลหรืออกุศลวิริยะความเพียรนี้ก็ทำหน้าที่ละส่วนที่เป็นกิเลสส่วนที่เป็นกุศล วิริยะนี้ก็จะอบรมส่วนที่เป็นสติส่วนที่เป็นปัญญาให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคือเครื่องมือในการปฏิบัติที่มันทำงานอยู่สติตั้งกำหนดธรรมวิจยะทำงานเลือกเฟ้นธรรมกุศลอกุศลความเพียรก็ละอกุศลทำกุศลให้เจริญไอสติปัญญาก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะมีแต่กุศลสภาวะการปฏิบัติอย่างนี้จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้สติเนี่ยเริ่มบริสุทธิ์มากขึ้นสติมากขึ้นมากขึ้นเป็นสติที่รู้เท่าทันรู้เห็นเท่าทันทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะทำให้มีปัญญาที่รู้เท่าทันพร้อมๆกันในขณะนั้นรู้เท่าทันอะไรก็รู้เท่าทันของกายที่มันเกิดดับรู้เท่าทันของเวทนารู้เท่าทันของจิตรู้เท่าทันของธรรมที่มันเกิดดับทั้งหมดเป้าหมายที่พระพุทธองค์ให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อให้รู้เท่าทันมันรู้เท่าทันกายเวทนาจิตธรรมไม่ใช่เอาจิตไปตั้งอยู่กับกายแล้วไม่เห็นอะไรเลยการปฏิบัตินั้นคือเป็นไปเพื่อการได้พบต้องเห็นสภาวะเนี่ยตลอดเวลามันจึงจะหลุดมันจึงจะไม่เกิดสังโยชน์คือจะต้องรู้การเกิดดับรู้เท่าทันจึงจะทำให้จิตเนี่ยไม่มีสังโยชน์ไม่มีเครื่องผูกจิตจะไม่ผูกติดกับอารมณ์และเมื่อจิตไม่มีสังโยชน์ไม่ผูกติดกับอารมณ์ไม่ผูกติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วจิตมันไม่มีอารมณ์มันไม่มีอะไรที่ต้องปรุงแต่งไม่มีความรักความเกลียดความหลงไม่มีพยาบาทไม่มีกามไม่มีราคะโทสะโมหะไม่มีกิเลสเกิดขึ้นในจิตแล้วเพราะไม่มีอารมณ์ที่จะให้มันปรุงเพราะอะไรเพราะมีสติปัญญาที่รู้เท่าทันทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งเกิดดับไอ้สิ่งที่มันเกิดดับก็เป็นธาตุตามธรรมชาติของมันที่มันเกิดดับเกิดดับของมันมันเป็นเช่นนั้นเองมีสติปัญญาที่กำหนดรู้เห็นเท่านั้นเองเมื่อรู้เท่าทันจิตมันจะไม่ไปผูกกับสิ่งที่มันดับได้เมื่อไม่ผูกก็จะไม่เกิดสังโยชน์เมื่อไม่มีสังโยชน์นิวรณ์ไม่เกิดความรักความเกลียดชังหรือราคะโทสะโมหะต่างๆไม่มีทุกอย่างดับอันดับแรกจะต้องมีสติก่อนแล้วสติจะต้องมีอาหารให้มันอยู่ตลอดเวลาคือโยนิโสมนสิการคือจะต้องมีความแยบคายไอ้ความแยบคายเนี่ยจะมีได้ก็ต้องให้อาหารมันก็คือศรัทธาต้องมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวการที่จะมีศรัทธาได้อย่างไม่หวั่นไหวก็ต้องฟังธรรมเราเองจะได้ฟังธรรมก็ต้องคบหากัลยาณมิตรคือมีพระพุทธเจ้าเป็นมิตรที่ดีนี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติทั้งหมดเพื่อให้เขามาเห็น